สวัสดีเจ้า เฮามาอยู่กับช่องอยู่กับสวนนะเจ้า ต๋อนนี้เฮามาอยู่กั๋นตี้เล้าไก่ หลังจากตี้ฝนตกหนักมาหลายวัน เล้าไก่ของเฮาพังสภาพนี้แล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮามาซ่อมเล้าไก่กั๋น วันนี้เฮาก็มาซ่อมเล้าไก่เรียบร้อยนะเจ้า พร้อมกับแป๋งฮังไข่หื้อไก่ ในโอกาสต่อไปเดี๋ยวเฮาจะมาอู้เถิงก๋านเลี้ยงไก่กั๋นนะเจ้า บ่ดีลืมกดติดต๋ามช่องอยู่กับสวนไว้นะเจ้า เฮาจะมาทำก๋านเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงไปตวยกั๋นนะเจ้า